ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นายยาคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องเลยครับ ก็เลยอ่ะวันนี้เริ่มแบบงงๆ random มาก คิดอยากจะทำก็ตั้งคิดชื่อช่องแล้วก็อัดหน้าจอไปเลย เราจะมาเริ่มโลกใหม่ไปด้วยกันก็คือ Survival ทั่วๆไป แต่จะไม่ได้ลง mod ลงแค่ shader ขออนุญาตใช้เป็น normal นะครับ เพราะว่าเล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> โอเค ในซีรีส์แรกก็จะเป็น Survival ธรรมดาก่อนนะครับ คือผมเป็นคนที่เล่นไม่ได้เล่น Minecraft มานานมาก ตั้งแต่หลายปีแล้วนะ เอาจริงๆ เพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ทำ YouTube มันซะเลย เราจะมาสำรวจ โอ้โอเคเลยนะเนี่ย โอเคเลย เกิดอยู่ในไบโอมที่ดี สวย เนี่ย มีแพะ มีแพะด้วย ก่อนอื่นทำอะไร ตัดไม้สิครับ ตัดไม้ก่อนเลย อ๋อแบะ <laughs> แบะ แพะดัน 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 ขอโทษนะ ขอโทษนะน้อง ขอโทษนะน้อง พี่ก็ไม่ว่าไม่ทำอะไรน้อง แต่น้องมาดันพี่ทำไม <laughs> โอเค เราได้มาแล้ว ทำยังไงต่อวะ สำหรับใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรก รบกวนฝาก Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาลงคลิปบ่อยๆเลย ถ้ามีเวลานะ <laughs> อ่า เราจะทำ เราจะทำ stick ทำยังไง โอเค และก็ pickaxe pickaxe บ้า น่าจะทำขวานก่อนเนาะ ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่ใช้ เรา เราจะไม่ใช้ไม้ เราจะใช้หินเลย เข้าสู่ยุคหินเลย ก่อนอื่นไปหา cobblestone ก่อน อ่า โอ้ ไบโอมสวยนะเนี่ย เอ๊ะ ไม่ต้องออกไปผจญหาอะไรเลย เนี่ย สร้างบ้าน สร้างอาณาจักรแถวนี้ได้เลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้ อ้ายแม่จ้าแม่แม่จ้าเว้ยแม่จ้าเว้ยเกือบตุย เกือบตุย โอ้โห โอ้โห เสียวดีนะเนี่ย แล้วจะเอาหินยังไงวะเนี่ย <coughs> ไอหินก็ลึกเกิน โอ้โห แพ้เต็มเลยแถวเนี้ย อ่า หินจ้า หินจ้า ถ้าไม่มีก็ดิ่งเลยจ้า อืม เจอไหมนี่ โอเค เจอละ เข้าสู่ยุคหินเต็มตัว Stone Age เราจะเอาไปทำ pickaxe เพื่อที่จะไปหาถ่านหาเหล็กเนาะ Minecraft ต้นเกมก็จะลำบากนิดๆ ส่วน plan สำหรับซีรีส์นี้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าผู้ชมอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมก็เล่นคิดอะไรออกก็เล่นไป แต่ผมน่าจะเน้นจะเน้นไปที่อ่าสร้างสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรประมาณนี้ ชอบสร้าง <laughs> ชอบสร้างแต่ไม่เล่น Survival อ่าโอเค น่าจะพอแล้วล่ะ Cobblestone อันนี้อะไรเนี่ย <coughs> โอ้ แพะวัวเต็มหมดเลย อ่า เราจะมาทำ นี่ ไม่ไม่ไม่ นี่ สติ๊กหมด สติ๊กหมด <coughs> สองอันไปเลย แล้วก็ขาดมาได้ก็คือ ขวาน เดี๋ยวไปหาไม้มาเพิ่ม จะทุบทำไมวะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตตัดไม้แป๊บนึงแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย
โอ้โหครับ
สัตว์เต็ม อาหารเต็ม โดดสับคิดที่ข้อแตกไปแล้วสิ <laughs> โอ้โห จริงๆท่านผู้ชม วิวแถวนี้ดีมากเลยนะเนี่ย เอื้อ หินเต็มเลยตรงเนี้ย <laughs> อ่า เห็นหินแล้วก็ขุด ขุดอีกสักนิด เห็นแล้วมันมันมือมันคันมือ ว่าแต่ยังไม่เห็นถ่านเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหาถ่านก่อน อ่า เดี๋ยว เอาไปตัด ตัดไม้ต่อดีกว่า เราต้องทำไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อี พี แรก ชึบชึบอู้ เห็นถ่าน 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 ก็แวะเอาถ่านแป๊บนึงนะครับ แวะเอาถ่านแป๊บนึง แป๊บนึง แต่ดีนะที่ว่าเรา เราสุ่มเกิดมาที่แบบว่ามัน มันมีค่อนข้างจะครบ มีทั้ง มีทั้งอ่าแพะ มีทั้งสัตว์ มีทั้งวัว มีถ่าน มีหิน ครบเลยนะ คือบางครั้งเราสุ่มนะ ไปเกิดตรงที่อะไรก็ไม่รู้ที่ทะเลทราย หรือว่าที่หิมะอย่างเงี้ย คือไม่ได้เลยนะ หาแพะไม่ได้เลย กลางคืนนี่คือลำบากสุดๆเลยอะ ต้องได้หลบกว่าจะ กว่าจะเช้าก็โอ้โห ทรหดมากเลย อันนี้ถือว่าโอ้ ดีอยู่นะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะท่านผู้ชม โอเค โอเค อู้ เต็มเลย เดี๋ยวขอขุด อย่านะ อย่านะ มีอะไรไหมนี่ จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวขอเอาให้มันหมดเลยละกัน หึ เต็มเหรอ อ๋อ ยัง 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 เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลยครับ เอาให้หมดเลยครับ อย่าลืมนะครับ ใคร ใครเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนายะด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลย เราจะไปตัดต้นไม้ต่อ ต้นไม้ตัดต้นไม้ เดี๋ยวมืดแล้วจะตัดมิได้ โอ้ยเห็นถ่านอีกแล้ว ช่างมันเถอะ โอ้ย ตกมาแล้วก็ขุดเลยละกัน สองบล็อกก็เอา อุ้ย สี่บล็อก อุ้ย ห้าบล็อก หกบล็อก อ่า คุ้มละ ได้แค่นี้ก็คุ้มละ อุ้ย เกินกว่าคุ้ม โอ้โห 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 เยอะมาก โอ้ มี copper ด้วย โอเค แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย โอเค มา ขออนุญาตตัดมายาวๆ ขี้เกียจตัดต้นไม้เหมือนกันเนาะ ว่าไหม <laughs> คิดถึง add-on ตัวหนึ่ง มันชื่ออะไรนะ Capacity อะไรประมาณนี้แหละ คือตัดแล้วมันโค่นทั้งต้นเลยอะแต่มันก็จะโกงนิดนึง อ่า แต่อันนี้เราจะมาเริ่มต้นใหม่โดยที่ไม่ไม่ไม่ใช้ mod อะไรทั้งนั้น ลงแค่ shader พอ วายค่ำแล้ว เฮ้ย อุ้ย ตัวอะไร อุ้ยหมาป่า อุ้ยมืดเร็วจุงเบย วายมืดแล้ว ทำไมมืดเร็วจังเลย อย่าเพิ่งมานะ ซอมบอกซอมบี้ อ่าทำคราฟเตียงไงวะเนี่ย โอเค นอนก่อนนะครับ โอ้ย น่ากลัวจังเลย นอนแล้ว บ๊ายบาย Good night see you tomorrow Good morning คืนแรกผ่านไปอย่างปลอดภัย เฮ้ย กลัวนะเนี่ย <laughs> ผมนะเป็นเป็นคนที่ว่าชอบตกใจโดยเฉพาะ อ่า อะไรนะ creeper มันมาเงียบๆสู้มาเงียบๆนะเจ้าตัวเนี้ยสำคัญมากเลยนะ มาตูมอ้าวตายเลย อ่า ต่อไปเราจะ ผมว่าต่อไปเราจะไปหาที่สร้างบ้านสร้างฐานดีกว่าเนาะท่านผู้ชม คือตอนนี้คิดอยู่สองจิตสองใจคือเราจะเราจะอยู่ตรงนี้หรือเราจะไปตามหาหมู่บ้านดีกว่า แต่ว่าผมว่าสร้างสร้างบ้านใกล้หมู่บ้านคือมันมันยังไงวะ มันไม่ท้าทายเท่าไหร่อ่ะ คือมันมันสบายเกินไปว่ามา ผมว่าตรงนี้มันก็โอเคนะ เดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นเป็นเนี่ยเกาะ เห็นไหมมีเกาะไอ้นั่นอะไรวะเนี่ย เห็นไหมมันวิวดีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอคิดก่อนแป๊บนึง หรือว่าจะสร้างตรงนี้ดีดีไหมเนี่ย เอาตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวขอเดินดูก่อนแล้วกันเนาะ ว่าแต่ตอนนี้หิวมากเลย อ่าอู้แถวนั้นก็สวยฮะท่านผู้ชม shader ตัวนี้สวยเนาะ น้ำมันจะเป็นแบบสีฟ้า แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเราอยู่ใต้น้ำมันจะมืดเกิน เห็นไหมมันจะแบบ มันจะฟ้าจะแบบยิ่งลึกยิ่งแบบมืด มืดแบบมืดตึ๊บเลย มืดแบบน่ากลัววายขึ้นดีกว่า แต่ถ้ามองจากข้างบนนี่คือสวยมาก มันเหมือนน้ำแบบน้ำจริงๆอะ่ะ เออเหมือนน้ำจริงแบบน้ำทะเลมาลดีฟอะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเดินไปดูบนภูเขาตรงโน้นดีกว่า ว่าวิวเราจะไปทางไหนดี ขอมองจากมุมสูงดีกว่า อ่า อู้ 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 ว้าว เนี่ยเราก็จะเห็นวิวแบบ โอ้โห ว้าว เอาตรงนี้ดีไหมเนี่ย มี โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชม ถ้ำใหญ่มาก และประเด็นคือลงง่ายมากนะเนี่ย คือมันเหมือน มันเหมือนถ้ำจริงอะ คือมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้ โอ้ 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 โอ้โห โอ้ โอ้ โน ฉันยังไม่พร้อม โอ้ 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 ไม่ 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 ท่านผู้ชม ไม่ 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 เราจะไม่ตุย เราจะไม่ตุยใน อี พี แรก ในวันที่สอง ไม่นะ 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 โอ้ย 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 แถวนี้มันเถื่อนว่ะ โอเคเลยนะเนี่ย อันนี้ก็คือที่ที่เราจะไปฟาร์มกันเนาะ แต่ก่อนอื่น อืม ผมว่าเราตั้งแถวนี้แหละ ตั้งบ้านแถวนี้แหละ เดี๋ยวก่อนอื่นขอหาวิวดีกว่า เอาตรง ตรงนี้เลยไหม เอามา โอเคนะ หรือว่าถ้าจะเอาตรงกลาง เอาตรงกลางเนี่ย ผมว่าเอา เอาตรงกลางเนี่ย โอเคนะ นี่นี่นี่ อารมณ์เหมือนว่าเรามีเกาะส่วนตัวอะไรเงี้ย ใช่ไหม เกาะส่วนตัวเนี่ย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  เอามันตรงนี้เลย เนี่ย เนาะ โอเค ผมจะสร้างบ้าน ผมอาณาจักรผมตรงนี้แหละ อันนี้จะเป็นเกาะ โอ้ยเกาะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อันนี้จะเป็นเกาะส่วนตัวเนี่ย เนี่ย ล้อมรอบไปด้วยน้ำ แล้วก็ดินทราย หาดทราย อู้ โอเคเลยแหละ โอเคเลยแหละ โอเค ก่อนอื่น จะวางไว้ตรงนี้ ก่อนอื่นขอครับ อ่า สติ๊กก่อน สติ๊กเยอะๆเลย เอ้า ไม่ได้เล่นนาน งงๆ ก็จะเป็นงงนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยทีถ้าแบบเล่นแบบเงืองอะ <laughs> อ่า แล้วก็ แล้วก็อะไรอะไร ตอนนี้ โอเค โอเค เอาสามอันพอ และก็เอาขวานอีกอันหนึ่ง โอเค pickaxe สองแล้วกัน แล้วก็ อ่า เตาอบ ทำอาหาร เอามันห้าไปเลยไปอ่ะ เนี่ย จะมาเอาวางแบบ แรกๆก็วางแบบเรียราดไปก่อนเนาะ เนี่ยเตียงก็เอามัน ตรงกลางนี่เลย นี่ทงโถงไปเลย เรียราดไป ชั่วคราวชั่วคราว สร้างบ้านเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็เราค่อยย้ายกันเนาะ โอเค แล้วก็ เอาอาหาร แล้วก็ถ่านเชื้อไฟ เชื้อไฟ เชื้อเพลิง ลืมไปว่ามีหลาย มีหลายเตา อุ๊ย เดี๋ยวไปหาอาหารเพิ่มดีกว่า อ่า สร้างกล่อง สร้างกล่อง กล่อง กล่อง กล่องสักสองกล่อง อ้าว นี่ไม่พอ ใช่เยอะเลยเนี่ย อันเนี้ย กล่อง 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 สองกล่องพอ กล่องอาหารกับกล่องพวก บล็อกไม้ บล็อกอะไร ในการก่อสร้างบ้านเนาะ อ่า เอาไว้ตรง ตรงนี้แหละ อันนี้จะไว้เก็บ อาหารละกัน เดี๋ยวเราค่อยจะไปหาหมู่บ้านเนาะ ผมว่าเราจะสร้าง สร้างอาณาจักรเลยแหละ แล้วเราค่อยไปหาหมู่บ้านและเอาชาวบ้านเข้ามา อ่า ขยายเผ่าพันธุ์ <laughs> ขยายเผ่าพันธุ์ ขยายอาณาจักร อาณาจักรเนยา เอาเก็บไว้ครึ่งนึงแล้วกัน ไม่ไม่ไม่ เก็บไว้หมดนี่แหละ แต่ก็กลัวตุยอยู่นะ ถ้าตุยที่ กลับไปยากๆนี่ยากนะเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บไว้ในกล่องดีกว่า เพื่อความปลอดภัย save ก่อน save ก่อน โอเค อ่า นี่ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย เอา ยังจะกลับไปอีกเนาะ เอาไม้ด้วย อุ้ย เก็บทำไมวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้า บ้าไปแล้วท่านผู้ชม ขอโทษขออภัย <laughs> โอ้ย ฉันจะบ้าตาย อ่า โยนลงน้ำเลยเนี่ย โยน โยน หิวหิวหิว โอเค เอาไงต่อ เอ่อ ขอตัดไม้เพิ่มอีกดีกว่า เพราะว่าเราจะสร้างบ้านเนาะ แค่นี้น่าจะไม่พอ ขออีกสักสองสาม สองสามกล่อง ตัดไม้ ตัดไม้ ว่าแต่เนี่ยไม่ได้คราฟดาบ ไม่ได้คราฟอาวุธเลยนะเนี่ย เออ ขวานนี่แหละ โดดสับเลย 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 โดดสับอย่างนี้เลย อุ้ยหมู หมูอยากกินหมู โดดสับไปเลย โดดสับไปเลย เอ้า จะค่ำอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร ค่ำและ ค่ำเร็วเกิน เดี๋ยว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  เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวจะลงบ้าน อ๋อ ไม่ได้เปิด เอ่อ เขาเรียกอะไร อ๋อ ลืมไปว่าเล่นอยู่ที่อัน อะไรนะ Java <laughs> โอ้ มีเนียน นี่ เปิดพิกัดได้ อ่า โอ้ย ค่ำเร็วเกิน อันนี้ก็ บ้าไปแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเค เดี๋ยวขอวิ่งกลับไปนอนแป๊บหนึ่ง แล้วเราค่อยมาตัดต้นไม้กันใหม่ เดี๋ยวจะไปตัด เอ่อ ตรงโน้นดีกว่า อ้าว ตรงโน้นก็เป็นภูเขาไม่มี เดี๋ยวลองไปทิศโน้นดูเนาะ ไว้ พอจะค่ำก็ค่ำแบบเร็วเกินนะ มันมืดเกินไปแล้ว เดี๋ยวขอคาบทอดแป๊บ นอนก่อนดีกว่า โอเค Good morning day three ใช่ไหม day สาม อ่า เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมงงว่าถ่านไปไหนมันมาอยู่นี่ <laughs> บ้าเป็นแล้ว อ่า ทำทอช ก่อนอื่นทำ โอเค อ่า อืม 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 ปักทอชก่อน ปักให้ทั่วเลย จอง จอง เกาะนี้ฉันจอง มาตั้งหลักปักฐานที่นี่ อุ้ย หมึกก็มี โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากเลย จึ๊บจึ๊บ วิ่งปักเลยนี่ มันไม่ต้องเกิดแล้วเนี่ย ปักให้ทั่วมันเลยเนี่ย โอเค ไป ตัดไม้ดีกว่า อืม ผมว่าไปทางที่โน้นดีกว่าเนาะ ที่โน้นเหมือนว่าเรา แต่ที่จริงที่โน้นก็มีเยอะเหมือนกันนะ อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ มาเหรอ โอ้โห เป็นฝูงเลยเนาะ ไอเราก็นึกว่าโอ้โจรหรือเปล่า ดูสิมันมันไปซุ่มทำอะไรตรงนั้นอะ โอ้โห กี่ตัววะนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเหรอสองสี่โอ้โห อย่างเยอะ ทำอะไรวะน่า <laughs> สองสี่ห้าตัว อุ้ยอยากกินไก่ อุ้ยอยากกินไก่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ เดี๋ยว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  อ๋อ <laughs> โอ้อยู่เป็นฝูงเลยเนาะ ตกใจนึกว่าเอ้าไม่ได้ลง add-on ไม่ได้ลง mod อะไรทำไมถึงมีตัวแบบแปลกๆ <laughs> ที่จริงไม่ใช่มันอยู่เป็นกลุ่ม เดี๋ยววันเนี้ยคงจะไม่มีอะไรมากแค่จะมา ตัดต้นไม้นะครับ เดี๋ยว ขอ ข้ามไปเลยแล้วกัน เดี๋ยว ทำกับข้าวกินก่อนนี่ เยอะเลย นี่ มีหลายเนื้อด้วย อ่า เนื้อไก่ก็มี เดี๋ยวทานแอปเปิลแอปเปิลก่อนนอน ทานผลไม้ก่อนนอน โอเค good night โอเค hello hello น่าจะพอเนาะ สร้างบ้านเราจะสร้างบ้านไม้ ไม้โอ๊กนี่แหละ ง่ายสุดแล้ว แต่จะสร้างแบบบ้าน หลังแรกก็จะสร้างแบบ เดิมๆ ไม่มีอะไรมาก <laughs> สร้างแบบไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวหาวิวก่อน หาวิวก่อน เอาตรงไหนดีนะ ยกสูงเนาะ บ้านเราจะยกสูงนิดนึง เพื่อที่จะได้เห็นวิวสวยๆ ตรงนี้เลยมะ อืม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  ผมเอาตรงนี้เลยแหละ ตรงนี้เลย เป็นบ้านยกสูง ด้านหน้าเอาเป็นด้าน เดี๋ยวนะ ทิศตะเวนออกตรงไหนวะ งงแล้วนะเนี่ย <laughs> ทิศอะไรก็ช่างมันเถอะ เอาหันหน้ามาด้านนี้ดีกว่า มันแบบ อ่า โล่งๆดี ประตู อ๋อ ขับประตู ขับประตู ขับประตูก่อน เอ่อ ประตูขับยังไงวะ ประตูโอ๊กธรรมดาเนี่ยแหละ ผมที่จริงผมนะชอบบ้านแบบโมเดิร์นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าไว้เราไป Nether ไปนรกได้แล้วเราจะไปหาขวดเนาะ หาขวดมาสร้างบล็อก บล็อกที่ผมชอบที่สุดคือบล็อกขวด มันสร้างบ้านสวยอะบล็อกสีขาวน่ะ สร้างบ้านสวย แต่ก็หายากเหมือนกันนะ กว่าจะได้บ้านหลังนึงนี่โอ้โห เป็นอะไรที่โอ้รวยมาก แต่ก็มีทางลัดอยู่ ไปหาแลกกับชาวบ้าน อ่า เราจะสร้างอาณาจักรแล้วก็แลกกับชาวบ้านเอา แต่ว่าตอนนี้เราจะมาอยู่บ้านไม้โอ๊กกันก่อน บ้านแบบ basic basic บ้านหลังแรก อ่ะ พอก่อน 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 อ้าว ฝนตก ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว ท่านผู้ชมดูสิ มันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนแบบน้ำมันหยดที่ เห็นไหม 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 สังเกตเห็นไหม เนี่ย เหมือนจริงไหม เนี่ย ถ้าเราอยู่แบบในร่มมันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะ แต่พอ พอเราออกไปตากฝนปุ๊บ ปุ๊บ น่ะ เห็นไหม จะมีเอฟเฟกต์เหมือนน้ำ เหมือน เหมือนโดนน้ำโดนกระจกอะไรประมาณเนี้ย อ่า สวยดี สวยดี นอนได้ไหมเนี่ย ไม่นอน นอนไม่ได้ นอนได้แค่ thunderstorm แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะมีน้ำเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำอยู่ตามพื้นเนี่ย เห็นเปล่า เห็นเปล่า สวยเนาะ ผมชอบมากเลยอะ แล้วก็ เอาทรายมาเผา ทรายไปเผา ชีวิตจริงทำไม่ได้นะเนี่ย กลางสายฝน <laughs> เผาที่กลางสายฝนไปเลย อาหารอาหาร อ่ะ น่าจะพอแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกระจก กระจกตัวนี้ โอ้โห เยอะมาก อันนี้เยอะมากนะจริงๆ ผมจะใส่กระจกตรงนี้ดีไหมเนี่ย ตัวนี้ดีกว่า เนาะ แบบนี้ โอเค สวย ใส่กระจกไปเลย แบบนี้ เนี่ย ค่อยมีมิติขึ้นมาหน่อยเนาะ เมื่อกี้แล้วเป็นแบบทึบทื่อยังไงก็ไม่รู้ เอ่อ โอเค ผมน่ะชอบสร้างบ้านแบบว่ามันมีกระจกเยอะๆอะ เพราะว่าเป็นคนชอบวิวอะไรสวยๆแบบเนี้ย เวลาเราจินตนาการมาว่าเราตื่นมาแล้วก็จะพบแบบว้าววิวสวยๆอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แต่ผมว่าตัวนี้ผมจะเอาเป็นหน้าต่างแบบยาวแล้วกัน ยาวแบบเนี้ย แบบเนี้ย เนาะ โอเค แล้วก็ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวขอปักโคมไฟก่อนนะครับ มืดเกิน ปักตรงนี้ อุ๊ย สีอย่างเหลือง <laughs> สีอย่างเหลือง เราจะนอนตรง เอ่อ ตรงนี้ก่อนก็ได้ โอเค บ้านหลังแรก บ้านหลังแรกของเรา โมเดิร์น โมเดิร์น ไม่มีอะไรมาก สี่เหลี่ยม บล็อกสี่เหลี่ยมเลย นี่ ฝนก็ตกไม่หยุด ตกทั้งวันเลยนะวันเนี้ย เอาจริง นอนดีกว่า โอเคครับ สำหรับ อี พี แรกแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอแรกก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการเปิดปฐมฤกษ์การเปิดซีรีส์ใหม่ที่ดีนะครับ เปิดมาก็ได้ไบโอมที่ถูกใจก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมาก และก็ถ้าใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากนายยาด้วยนะครับ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย